สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตรเทคนิคการนำเสนอและเจรจาต่อรองอย่างมีคุณภาพครับ Presentation and Negotiation Skill เป็นเรื่องของทักษะครับ ทักษะการนำเสนอเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่เราตั้งใจจะนำเสนอและเกิดความคล้อยตามครับ การเจรจาต่อรองเป็นกระบวนการสร้างสมดุลบนข้อจำกัดของสิ่งที่เป็นคู่เจรจานั้นติดกันอยู่สู่การพูดคุยกันครับ งั้นภาพใหญ่ของหลักสูตรนี้จะเป็นเรื่องของ Communication and Connection ครับ เป็นเรื่องของการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ครับ เจาะลึกลงไปที่เป็นเรื่องของ Presentation Skill และก็ Negotiation Skill ครับ ผู้เรียนจะได้ตระหนักรู้ในเรื่องของการนำเสนอครับ ว่าการนำเสนอที่ดีนั้นควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร มีนิยามการนำเสนอเพื่อให้เห็นถึงกรอบความคิดของผู้นำเสนอก็คือตัวผู้เรียน และกรอบความคิดที่เป็นของผู้รับครับ ก็คือเป็นเรื่องความเชื่อค่านิยมประสบการณ์ของเขาครับ หากผู้เรียนเกิดความเข้าใจในจุดเหล่านี้ ก็จะสามารถที่จะนำเสนอได้ดี โดยการเริ่มต้นที่จุดประสงค์ครับ การนำเสนอแต่ละครั้งมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นการนำเสนอเพื่อให้ความรู้ เป็นการนำเสนอเพื่อจะจูงใจ เป็นการนำเสนอเพื่อลดข้อสูญเสีย ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นั้นครับ งั้นก็จะได้เรียนรู้ต่อว่า แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะนำเสนอให้ดีนั้น องค์ประกอบของการนำเสนอที่ดีควรมีอะไรบ้าง สามารถสร้างแนวคิดของการนำเสนอของตัวเองขึ้นมาครับ ผ่านการสรุปด้วยเวิร์กช็อปว่า แล้วถ้าเกิดเรามีโอกาสนำเสนอนั้น ครั้งต่อไปเราจะเสนอด้วยสไตล์แบบไหน ต่อมาครับผู้เรียนก็จะได้ลงลึกขึ้นไปครับ เรื่องของการสร้างเทคนิคการนำเสนอของตัวเองครับ เริ่มต้นให้ผู้เรียนได้เห็นว่าธีมของการนำเสนอนั้นมีความสำคัญอย่างไร ธีมเป็นสิ่งที่ว่าวันนี้ครับเราพล็อตเรื่องที่กำลังจะนำเสนอนั้น ต้องการให้เนื้อหาออกมาเป็นลักษณะจูงใจ ตื่นเต้น พลิกมุมนะครับ หรือต้องการให้เขาเห็นภาพที่ชัดเจนครับ ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะเลือกเรื่องต่างๆ และก็กำหนดธีมพร้อมจุดประสงค์ในแต่ละครั้งที่จะนำเสนอ รวมทั้งรายละเอียดของเนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์ก็จะสอดคล้องกับจุดประสงค์และก็ธีมของการนำเสนอครับ แน่นอนครับ มีเดียหรือช่องทางหรือแนวทางการสื่อสารมีหลากหลายวิธีครับ อาจจะนำเสนอเป็นเชิงของข้อมูล เชิงของสถิติ เป็นกราฟ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ อันนี้ขึ้นอยู่กับหัวข้อหรือเนื้อหาที่ผู้เรียนต้องการจะนำเสนอครับ แน่นอนครับ เทคนิคการนำเสนอให้โดนใจมีอะไรบ้าง จุดเริ่มต้นในระหว่างทาง การเปลี่ยนมุมนะครับงั้นเนื้อหาของการนำเสนอนั้นเรียบง่ายนะครับ เข้าใจได้ทันทีสอดคล้องกับผู้ฟัง และสามารถที่จะทำให้เกิดเป็นการชวนคิดครับ เป็นเรื่องเล่าครับ ผู้เรียนก็จะได้ออกแบบเทคนิคการนำเสนอของตัวเอง มีการ role play เพื่อฝึกฝนกันในคลาสครับ ต่อมาครับ เพื่อให้การนำเสนอนั้นไม่ได้เพียงแค่การนำเสนอแบบการยืนพูด แต่เป็นการนำเสนอในเรื่องของการทำงานเชิง cross function ครับ เวลาเราเสนอไอเดียอะไรไปในที่ประชุมหรือทำงานร่วมกันนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดมุมมองที่แตกต่างครับ ตรงจุดนี้แหละครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของข้อขัดแย้งครับ ผู้เรียนจะเกิดความเข้าใจว่า อ๋อ จังหวะนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการเจรจาต่อรองครับ เช่นเราขออนุมัติ ผู้บริหารไม่ได้อนุมัติ ไม่ได้เขาปฏิเสธครับ รอการเจรจาต่อรองครับ เราขอความช่วยเหลือกับอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีข้อจำกัดครับ จะทำอย่างไรให้เราสามารถทำงานต่อไปได้บนผลลัพธ์ร่วมกันครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาต่อรอง ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะเทคนิคและก็แนวทางของการเจรจาต่อรองครับ โดยเข้าใจกรอบของการเจรจาต่อรอง มุ่งเน้นไปที่การสร้างสมดุลบนข้อจำกัดของคู่เจรจาผ่านการสนทนาครับ จะมีหลักการ 5 ประการครับ ที่ผู้เรียนจะได้นำมาเชื่อมโยงกับการเตรียมตัวในการออกแบบแนวทางการเจรจาต่อรองของตัวเองนะครับ เป็น point ที่เจรจาต่อรอง เป็นโซนที่จะเจรจาต่อรองในขอบเขตแค่ไหนนะครับ value ที่สามารถเพิ่มเข้าไปได้ และหากเจรจาต่อรองไม่สำเร็จนั้นมี exit หรือมี alternative อื่นๆ อะไรอีกบ้างครับ ผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจ และก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ของตัวเองได้ทันทีครับ ต่อมาครับก็จะรวมเรื่องของการนำเสนอและเจรจาต่อรองครับ ที่ลงลึกมากขึ้นว่าจะเสนออย่างไรให้ผู้อื่นคล้อยตาม และทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นในเนื้อหาของเรา และระหว่างทางที่เราเห็น feedback ของเขานั้น มีข้อจำกัดอะไร เราเกิดความเข้าใจจากการฟัง ก็จะทำให้เราสร้างความเชื่อมั่นในการเจรจาต่อรอง ไม่ได้มองว่าเป็น ความขัดแย้งครับงั้นเราจะสามารถที่จะเอาชนะข้อโต้แย้งในเชิงของความคิดความต่างหรือจุดประสงค์ที่แตกต่างกันในระหว่างการนำเสนอและเจรจาต่อรองได้อย่างชัดเจนครับผู้เรียนก็จะตกผลึกสามารถสร้างแนวทางการนำเสนอและเจรจาต่อรองที่เป็นสไตล์ของตัวเองบนสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยตัวเองครับ